นักเรียนชายคนนี้ค่อยๆเดินกระโผลกกระเพลกขึ้นบันไดจู่ๆอันธพาลก็เตะไม้เท้าออกไป ปรากฏว่าอันธพาลเห็นว่าเขาอ่อนแอจึงฉวยโอกาสรังเอเกเขาเตี่ยวซ่ายอยากจะหยิบไม้เท้าขึ้นมาในขณะเดียวกันชายผมบลอนด์ก็ถีบเขาตกบันไดทันที ชายผมบลอนด์เหยียบหน้าเตี่ยวซ่ายอย่างภาคภูมิใจโชคดีที่อาจารย์เข้ามาทันเวลาชายผมบลอนด์ไม่ยอมยกขาขึ้นอาจเป็นเพราะว่าเตี่ยวซ่ายไม่มีความสามารถในการขับไล่ผีจึงต้องใช้ชีวิตในโรงที่ก่อความรุนเอเรงแห้งนี้ชายชราและหญิงชราไม่สบายใจถึงแอบไปดูเตี่ยวซ่าย เมื่อเห็นเตี่ยวซ่ายออกไปไกลแต่ทั้งสองกลับไม่อยากจากไปหญิงชรามองลูกชายที่เป็นนักบุญเพื่อให้เขาพิจารณาเตี่ยวซ่ายว่ายังมีโอกาสร้องทุกข์อีกครั้งหรือไม่วีเจนได้คัดเลือกผู้ขับไล่วิญญาณผีแล้วตัดเป็นชั่วคราวเท่านั้นเพราะยังไม่เจอคนที่เหมาะสมผู้ชายที่ใส่หมวกคนนี้ได้ฆ่าคนที่สำนักงานของนายกเทศมนตรีจากนั้นก็เดินเข้าไปลูกน้องก้าวเข้าไปเพื่อจะหยุดเขาแต่กลับถูกชายใส่หมวกปล่อยหัวลงบนโต๊ะ นายกเทศมนตรีบอกให้เขาหยุด เมื่อชายใส่หมวกเห็นรูปทีมไล่ผีเขาบอกว่าสามารถช่วยนายกเทศมนตรีจัดการกับพวกนั้นได้แต่ต้องยกเลิกหมายจับให้เขาจากนั้นเขาหยิบหนังสือของพ่อบุญธรรมส่งให้นายกเทศมนตรีดูหลังจากที่นายกเทศมนตรีดูหนังสือแล้วก็เผาทิ้งทั้งสองหัวเราะด้วยกันไม่นานทีวีได้รายงานข่าวว่าชายใส่หมวกถูกเผาเสียชีวิตที่นี่หลังจากที่เตี่ยวไส้เห็นข่าวเขาตกใจมากถ้าชายใส่หมวกเสียชีวิตจริงนั่นหมายความว่าวิญญาณของพ่อแม่เขาจะหายไปเตี่ยวไส้ไปที่โรงพักเพื่อดูสถานการณ์เมื่อชายชราและผู้หญิงผมสั้นเห็นฉากนี้ชายชราจึงรู้ว่าเตี่ยวไส้ไม่ได้ถูกลบความทรงจำจึงเข้าใจความกังวลของเขาพี่สาวผมสั้นฝ่าฝืนกฎหมายเธอพาชายชราและเตี่ยวไส้เข้าไปตรวจร่างชายใส่หมวกเตี่ยวไส้บอกว่าครั้งที่แล้วเมื่อเขาต่อสู้กับชายใส่หมวกเขาทำชายใส่หมวกเอเคนหักผลการตรวจร่างกายไม่พบว่าแขนหักแสดงว่าเขายังไม่ตาย
Part low traffic.
เพื่อที่จะได้รับการสนับสนุนจากประชาชนเขาเริ่มค้นหาวิญญาณชั่วร้ายไปทุกที่เขาเริ่มค้นหาวิญญาณชั่วร้ายไปทุกที่เขาค้นหาวิญญาณชั่วร้ายที่ยังไม่ตื่นนี้เขาใช้จิตวิญญาณของเพื่อนร่วมงานเพื่อปลุกวิญญาณให้ตื่น วิญญาณชั่วร้ายผู้หญิงคนนี้ที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้กำลังจะถูกพาตัวไปที่เรือนจำวิญญาณร้ายหญิงมองดูรถด้านหลังและเริ่มหัวเราะเยาะชายใส่หมวกเมื่อเตี่ยวไส้กำลังกลับบ้านเขาเห็นชายคนหนึ่งสระบินะคะกับผล็กอยู่บนถนนปรากฏว่าเขากำลังจะถูกรถชนจึงวิ่งเข้าไปช่วย ชายคนนักโตนอหันกลับมาแล้วเรียกชื่อเตี่ยวไส้เตี่ยวไส้ตะลึงจากนั้นก็ถูกเอาถุงคลุมหัวแล้วพาขึ้นรถทันทีไม่นานพี่นาได้รับสายโทรศัพท์ของเตี่ยวไส้เธอพบว่าเตี่ยวไส้ถูกมัดเอเคงทั้งสองข้างไว้และถูกทำร้ายจนเลือดไหลอาบไปทั้งตัวชายสวมและผู้หญิงชั่วร้ายอยู่ที่นี่พวกเขาบอกให้ทั้งสามคนมาที่นี่โดยเร็วถ้าช้าไป1 นาฬิกานาทีเขาจะตัดนิ้วเตี่ยวไส้ทันที ทั้งที่รู้ว่าการไปครั้งนี้เต็มไปด้วยความอันตรายแต่ทั้งสามก็ไม่ยอมถอยทั้งสามมาถึงสถานที่ที่เตี่ยวไซถูกคุมขังทุกคนเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังทันใดนั้นหญิงชราก็ถูกกลาดตัวเข้าไปในห้องแล้วปิดประตูไว้ทั้งสองผลักประตูอย่างสิ้นหวังแต่ก็เปิดไม่ออกหญิงชราบอกให้ทั้งสองคนไปช่วยเตี่ยวไส้ก่อนหญิงชราเผชิญกับการโจมตีของวิญญาณชั่วร้ายทั้งสองตัวเธอถูกเฆี่ยนตีจนไม่มีแรงจะสู้กลับ ทั้งสองเข้าไปถึงสถานที่ที่เตี่ยวไซถูกคุมขังแต่กลับเจอวิญญาณชั่วร้ายทั้งสี่ขวางทางไว้พวกเขาอาจจะไม่ชนะแต่พี่นาและหญิงชั่วร้ายมีพลังเท่าเทียมกันชายชราจัดการกับวิญญาณชั่วร้ายสองตัวเพียงลำพังชายสวมหมวกยังไม่ลงมือทั้งสองใช้พลังเพื่อล้มทั้งสามคนได้สำเร็จ เมื่อชายสวมหมวกเห็นวิญญาณทั้งหมดล้มลงกับพื้นเขาหักคอวิญญาณโดยตรงหลังจากนั้นก็ดูดวิญญาณเข้าร่างตัวเองทันทีทำให้พลังของเขาเพิ่มมากขึ้นทันทีจากนั้นก็ยืนที่หน้าทั้งสองคนชายชราจะชกเขาแต่ถูกเขาขัดขวางได้อย่างง่ายดาย จากนั้นพี่นาจึงลงมือล็อกตัวชายสวมหมวกทันที กลับถูกวิญญาณหญิงชั่วร้ายดึงออกมาอีกครั้งตอนนี้ร่างบนพื้นก็ปรากฏควันดำเอแสงไฟวงกลมสีเขียวค่อยๆเคลื่อนลอยออกมาจากร่างชายคนนั้นนั่นคอสระอยู่อวิญญาณชั่วร้ายที่ถูกจับไปเอแสงไฟสีเขียวลอยไปเข้าร่างของเตี่ยวซ่ายทันทีหลังจากนั้นเตี่ยวซ่ายจึงสามารถสื่อสารกับวิญญาณบริสุทธิ์ของวีเจนได้เตี่ยวซ่ายคิดว่าวีเจนได้เข้าไปในร่างแล้วแต่วีเจนกลับปฏิเสธ เตี่ยวซ่ายมองดูพี่นาและชายชราถูกทำร้ายจนไม่มีเอเรงโต้ตอบเขาขอให้วีเจนกลับเข้าร่างอีกครั้งตอนนี้หญิงชราถูกโยนทิ้งลงพื้นเหลือเพียงลมหายใจที่โรยรินโปรดเข้ามาในร่างฉันเพียงครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นพวกเขากำลังจะตายแล้วทุกคนอยู่กับฉันที่นี่ พวกเขากำลังจะตายทุกคนอยู่กับฉันฉันขอร้องให้คุณ โปรดช่วยฉันเพื่อให้ฉันทำเพื่อพวกเขาบ้างวิญญาณชั่วร้ายสองเทน้ำมันลงบนพื้นเพื่อจะเผาพวกเขาทั้งเป็นชายสวมหมวกจึงจุดไฟทันทีเมื่อเห็นทั้งสี่คนที่กำลังจะถูกไฟเผาพวกเขาก็หันหลังเดินจากไปด้วยความพึงพอใจร่างกายของวีเจนเหมือนถูกเรียกไปกลายเป็นลูกบอลแสงบินออกไปกองไฟกำลังลุกโชนทั้งสี่คนอยู่ในเพลิงไฟในที่สุดลูกบอลเอเซงสีฟ้าก็เข้าไปในร่างของเตี่ยวซ่ายดวงตาของเตี่ยวซ่ายเปล่งประกายจากนั้นเชือดก็ถูกปลดออกทันทีเขาเรียกดินแดนแห่งจิตวิญญาณเพื่อปลุกให้ทั้งสามคนฟื้นขึ้นมาพวกเขากลับมามีชีวิตอีกครั้งการปรากฏตัวของเตี่ยวซ่ายทำให้ได้รับการยอมรับจากนักบุญเขาได้รับสถานะให้เป็นผู้จัดการวิญญาณอีกครั้งจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาทำให้เขาได้เรียนรู้และจะไม่หวั่นไหวอีกต่อไปหนทางสู่ความเป็นผู้ใหญ่จะต้องผ่านลมผ่านฝนเพื่อกลายเป็นคนที่เอเข็มเอเกร่นหญิงสาวผมสั้นทำสีหน้าไร้กังวลและแจ้งข้อหาพยายามฆ่าชายทั้งสองคนถูกจับตัวไปหัวหน้าไม่กล้าแม้แต่จะทักท้วงในที่สาธารณะนายกเทศมนตรีกังวลว่าหญิงสาวผมสั้นจะได้เบาะแสจากลูกน้องทั้งสองคนที่ถูกจับไปเขาจึงสั่งลูกน้องให้จัดการกับหญิงผมสั้นชายชราได้รับความช่วยเหลือจากพี่นาสุดท้ายเขาก็ฟื้นความทรงจำเขารีบโทรหาหญิงสาวผมสั้นแล้วนัดเจอกันตอนเย็น แต่เมื่อชายชรามาถึงจุดนัดพบกลับเห็นหญิงสาวผมสั้นถูกทำร้ายนอนลงบนพวงมาลัยเขารีบพาเธอไปโรงพยาบาลแต่น่าเสียดายที่เธอได้จากไปชายชราเศร้ามากพวกเขาปรึกษากันเพื่อจะจัดการกับมาดก่อนอย่าให้นายกเทศมนตรีและวิญญาณชั่วร้ายสมรู้ร่วมคิดกันมิฉะนั้นพวกเขาจะเริ่มก่อเรื่องก่อกวนคราวนี้เหล่าวิญญาณบริสุทธิ์มีความคิดเห็นเหมือนกันจึงตัดสินใจโต้กลับทันทีเพราะหญิงสาวผมสั้นเสียชีวิตชายสายเอเวและลูกน้องอีกคนจึงถูกปล่อยตัวไปชายชราแอบติดตั้งโปรแกรมดักฟังบนโทรศัพท์ของพวกเขาอย่างลับๆและลุงคราวใช้ฐานะเศรษฐีเข้าหานายกเทศมนตรีเพื่อแกล้งสนับสนุนนายกเทศมนตรีและสัญญากับนายกเทศมนตรีว่าเขาสามารถเอาเงินสดออกมาได้เท่าไหร่เขาจะสนับสนุนนายกเทศมนตรีได้เงินสดจำนวนนั้นนายกเทศมนตรีดีใจมากเมื่อได้ยินดังนั้นเขาจึงรีบบอกชายสายเอเว่นให้ไปเตรียมเงินปรากฏว่าเรื่องทั้งหมดกลับถูกทีมไล่ผีได้ยินทั้งสี่คนขึ้นรถเพื่อติดตามพวกเขาไปเพื่อจะเอาเงินกลับมารอจนพวกเขารับเงินเสร็จแล้วเตี่ยวไส้จึงลงมือเจาะยางรถยนต์พวกเขาทันทีชายชราเอกเกล้งเป็นช่างซ่อมเพื่อดึงดูดความสนใจพวกเขาจากนั้นชายชราจึงวางยาสลบคนขับรถแล้วเปลี่ยนกระเป๋าเดินทางที่อยู่บนรถทันทีอีกด้านหนึ่งชายสายเอเว่นบอกให้ลูกน้องไปขุดหากระเป๋าเดินทางปรากฏว่าในกระเป๋าเดินทางมีความลับซ่อนอยู่ในนั้นเอสเมจิกจะเปิดออกให้คุณชมในครั้งหน้าขอบคุณทุกคนสำหรับการกดไลค์และติดตามพรุ่ง